ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่บ้านอาจารย์อีทอเยลนะครับ ก็คือว่าเมื่อชั่วโมงก่อนหน้านี้อาจารย์อีทโทรมาหาผมครับเขาบอกว่านิกได้ดูข่าวไหมคือตอนนี้เขาพบงูสีฟ้าเขาว่ากันว่าเป็นงูเจ้าที่ครับเห็นภาพแวบๆเนี่ย เขามองว่ามันเป็นงูชนิดหนึ่งที่เขาก็คุ้นๆอยู่นะครับ ก็เลยอยากให้เราเนี่ยไปทำการอธิบายแบบเร่งด่วนนะฮะเราก็เลยต้องนำทีมงานนะครับมาอธิบายกันนะครับ
พี่มองว่ามันมันเหมือนเอาไปย้อมสีทาสีหรือเปล่าแต่ว่าตัวจริงๆมันมันลักษณะมันงูเขียวหางไหม
อืม อืมก็ก็คือเมื่อก่อนก็จะมีเนาะในในคลิปต่างประเทศอะเนาะ
เออ
ที่เราเอามาทำอธิบายกัน คือก่อนหน้านี้ก็จะมีโพสต์เหมือนกันเป็นเขาเอางูเห่าไปทาทาสีเหมือนกันสีเขียว
อืม
อันนั้นก็มีหลายๆคนส่งเข้ามาในเพจว่า อ่าตัวเนี้ยมันมันคุ้มครองหรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็มันเหมาะสมไหม
อืม
จริงๆต้องบอกนะว่างูเห่าเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์คุ้มครองนะครับ ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ แต่การที่เราไปทำอะไร ที่มันดูทำให้สัตว์ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพสัตว์เนี่ย
ทารุณกรรมอีก
มันจะเข้าข่ายการทารุณกรรมนะครับ
เออ
คือเบื้องต้นเนี่ยคนทำผมคิดว่าเขาคงไม่คิดอะไรมาก ก็คิดเล่นๆ
อืม
แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราเรามันไม่เหมาะสมนะ อย่างเมื่อก่อนเราก็พยายามที่จะทำเรื่องอธิบาย
เคยเคยคิดจะทำเหมือนกัน
แต่ว่า ก็คือก่อนหน้านี้จะมีคลิปที่ว่าเขาเอางูทาสีแดงๆไป เราก็อยากจะอธิบายว่ามันแดงจริงไหม
เออ
ก็คิดว่าจะทาสีดีไหม แต่ก็มองว่าถ้าทามาเนี่ย
ไม่ดีแน่นอนเออไม่ดีแน่
ไม่ดีแน่นอน ก็เลยไม่ทำกันนะครับ ก็ฝากฝากไว้ว่าอย่าไปทำแล้วกัน โอเค เข้าประเด็นของเจ้างูตัวสีฟ้า จริงๆเนี่ยมันเป็นสีธรรมชาติของมันแหละ แต่ว่ามันไม่ปกติ คือปกติเราจะเห็นพวกนี้เป็นสีเขียว
เขียว
เพราะมันเป็นงูเขียวหางไหม้
เออแต่มันใช่มันใช่งูเขียวหางไหม้แน่นอนแต่ไม่เคยเห็นสีสีพึกสีแบบนี้ไงเออ
นะครับ ใช่ ใช่ อ่ะเดี๋ยวขอเขียวหางไหม้ตัวจริงหน่อย นี่ นี่ครับ
ไอเนี้ยปกติเห็นเห็นบ่อยเห็นประจำอย่างเงี้ย
นี่ปกติ นะนี่ปกตินะครับ ก็ทีนี้จะเป็นเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนะ แล้วก็เมื่อก่อน ที่เราเคย ได้ยินมาว่างูเห่าฟ้าจำได้ไหมที่อยู่แถวนครปฐมเนี่ย
อืม อ่ะฮะ
เป็นอีกชนิดหนึ่ง จะเป็นชนิดอ่าตาโตนะตาโตเราก็มีมา นี่ตาโต
อืม อ๋อเออเนี่ยก็จะออกฟ้าฟ้าน่ะ
อ่าตาโต อ่าลองมาดูครับลองมาดูกันใกล้ๆครับ
เออเนี่ยดูท้องมันเนี่ย
มาดูกันใกล้ๆครับนี่ ก็คือ อ่าอย่างกรณีที่งูสีฟ้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในพวกกลุ่มตาโตมากกว่า
อืม
เพราะว่าคือถ้าสังเกตท้องเขาเนี่ย
เนี่ยมันมันจะแนวสีฟ้าๆเลยอะ
โทน ใช่โทนเด่นเขาไปทางสีฟ้าเลย ส่วนท้องเหลืองแน่นอนท้องก็จะเป็นสีเหลืองๆขาวๆเห็นไหม้
อืม โอ
เห็นไหมครับ คือตอนแรกผมก็ดูเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตาโตนี่แหละ
อืม
แต่พอดูใกล้ๆพยายามดูสังเกตดูลักษณะส่วนหัวจริงๆ ปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นน่ะจริงๆแล้วเป็นงูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองแบบนี้
เออเป็นท้องเหลืองแบบนี้แล้วทำไมมันแปรผันกลายเป็นสีแบบนั้นได้
ใช่ คือจริงๆมันก็เรียกว่าความแปรผันก็ถูกพี่อิท
อืม
มันเป็นเรื่องของรงควัตถุสี ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสีที่เราเห็นเป็นสีเขียวๆเนี่ย
อืม
จริงๆพื้นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เขียวเลย มันเป็นการผสมกันนะครับของของพิกเมนต์น่ะหรือรงควัตถุสีเนี่ย
อืม
ที่เป็นสีเหลืองแล้วก็สีฟ้า
อืม
ก็คือเหลืองฟ้า ก็จะเป็นสีเขียว นะครับ ซึ่ง
อ๋อเหมือนการผสมสีเหรอ
เหมือนการผสมสี
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ลงควัตถุสีเนี่ยบังเอิญเนี่ยสีเหลืองไม่ทำงาน หรือว่าสีเหลืองมันหายไปก็คือความผิดปกติ มันจะปรากฏปรากฏแค่สีฟ้าก็จะเป็นแบบในภาพเลย
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบให้ดู เอางูมาทาสี
อืมอย่าเลยเออ
อย่าเลย <laughs> อย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะทำการอธิบายยังไงครับ อ่ะพี่อีทเดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆนะครับ จาก สิ่งของเหล่านี้
อืมสีใช่ไหม
สีครับอันนี้สีอะไร
สีน้ำเงิน
เนี่ย
เหลือง
เหลืองนะครับ คราวนี้เนี่ยเวลามันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน มันก็จะเหมือนเอาสีมาผสมกันนะพี่ เนี่ยสมมติอ่ะตรงนี้ อ่ะมานี่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็น สี ฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปครับต่อไปนะฮะมันก็จะเป็น สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะ อ่ะให้มาอยู่ในพื้นที่พื้นผิวเดียวกันนะครับ แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผสมน้ำนิดนึง นะพอมันอยู่พื้นที่เดียวกันเนี่ยแล้วมันผสมกันแล้วมันก็จะ ลองดูนะพี่เอส เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นสีเขียวครับ
อืมเป็นสีเขียวเลย
เห็นไหม ใช่เราก็จะเห็นแบบนี้แหละครับ แต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่าตัวพิกเมนต์สีเหลืองเนี่ยมันหายไป นะครับมันก็จะเหลือแค่สีฟ้าเท่านั้นครับ ดังนั้นมันเลยทำให้เราเห็นเจ้างูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองตัวนั้นกลายเป็นสีฟ้านั่นเอง นี่ฮะก็อย่างที่พี่อีทเห็นนะว่าพอถึงเวลาเนี่ยพอ มันขาดสีใดสีหนึ่งไปอีกสีมันก็จะโดดเด่นขึ้นมา
อืม
ก็จะเป็นการอธิบายว่าทำไมเราถึงเห็นเจ้าเขียวหางไหม้ท้องเหลืองกลายเป็นสีฟ้า
อือฮึ
นะครับซึ่งตรงจุดนี้ตอนแรกก็เห็นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตาโตแต่พอดูทรงหัวดีๆนะครับแล้วก็พยายามดูท้องเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็น
อืม
อ่าในกลุ่มตาโตเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวสีฟ้าเนี่ยท้องก็จะ อมฟ้าด้วยแต่ว่าตัวนี้ท้องขาว
อืม โอ้
นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยสามารถจำแนกได้ว่าเจ้างูเขียวหางไหม้ตัวนี้ คือเป็นงูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนั่นเอง เจ้างูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดงูพิษที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์
อืม
แล้วก็มีอัตราการกัดคนสูงเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะอยู่อันดับสองในเวลานี้ก็คือว่ากัดคนบ่อยมากสาเหตุเนื่องจากว่าตัวเขามีสีเขียวซึ่งมีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม
คนไม่ค่อยได้สังเกต
นะครับบางทีมองไม่เห็นเดินไปกลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นเหยียบเข้าโดนกัดไป
โดนเออ
นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นกลุ่มงูพิษเขี้ยวยาวเขี้ยวจะเป็นบานพับ
อืม
สามารถกางออกได้ แล้วก็พิษของเขาเนี่ยครับเป็นพิษที่อยู่ในกลุ่มพิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดเป็นหลัก เวลาถูกกัดเนี่ยจะปวดบวม
บวม
บวมเลยฮะบวมทรมานด้วย แล้วก็ ในกรณีของผู้เสียชีวิตเนี่ยถ้าเกิดว่าจากพิษโดยตรงเนี่ย แทบจะไม่มี แต่ว่าก็ยังมีบ้างคนที่มีอาการแพ้นะครับยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าถูกงูชนิดนี้กัดนะครับ ก็ควรไปพบแพทย์นะครับ อย่าคิดว่ามันแค่ปวดบวมเดี๋ยวก็หายนะครับ ไม่ได้นะต้อง
ยังไงไปไปถึงแพทย์ได้เร็วที่สุด
ใช่คือไปถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าอาการมันหนักเนี่ยแพทย์เขาจะให้เซรุ่ม พอให้เซรุ่มเนี่ยเซรุ่มจะมีฤทธิ์ในการที่จะ บรรเทาอาการไม่ให้อาการเนี่ยมันออกไปมากกว่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราถูกงูชนิดนี้กัดก็จำเป็นต้องไปพบแพทย์ นะครับ แล้วก็ในกรณีของ อ่าความเชื่ออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็อย่าไปให้คือให้ความเคารพในความเชื่อของเขา
อืม
นะครับ
จะจะไปขัด
อย่าไปขัด ซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาเรามีภารกิจอีกเยอะแยะมากมายเลยเราก็เลยส่งทีมงานนะครับในจังหวัดนครราชสีมาช่วยไปดูงูเขียวหางไหม้ตัวนี้ให้ นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ